ขอบคุณชาวลาวทุกคนที่ไม่ได้เครียดกัมพูชาเหมือนในเห็นในโซเชียลแล้วก็ขอลองประชาชนไทยถ้ามีเรื่องทะเลาะกันไทยกับกัมพูชานี้ยกเลิกเอา
ล่าสุดหนุ่มเขมรอัดคลิปออกมาขอร้องพี่น้องคนไทย ถ้าทะเลาะกันกับเขมร อย่าเอาคนลาวมาเกี่ยวข้อง อย่าดึงคนลาวมาทะเลาะกับเขมรอีกเลย ว่าอย่างนั้น สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณหกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดนี้หนุ่มเขมรไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมา อ่าอัดคลิปออกมาประมาณว่าอาจจะมีคนลาวไปต่อว่า หรือไปแสดงความคิดเห็นในคลิปของเขา อ่าเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่ใช่ทะเลาะแต่กับคนไทยแล้วนะ ตอนนี้ทะเลาะกับคนลาวอ่าเดี๋ยวลองไปฟังคลิปเขานะครับทุกท่าน
ขอบคุณชาวลาวทุกคนที่ไม่ได้เครียดกัมพูชาเหมือนในเห็นในโซเชียลแล้วก็ขอลองประชาชนไทยถ้ามีเรื่องทะเลาะกันไทยกับกัมพูชานี้ยกเลิกเอาลาวมาเกี่ยวเพราะว่าประเทศของลาวนี่คือกำลังจะมีปัญหาลำบากแล้วก็ลาวนี่ก็ไม่อยากมีเรื่องทะเลาะกันกับประเทศใดหรอก វីដេអូនេះគឺខ្ញុំចង់និយាយជំនួសឲ្យបងប្អូនជនជាតិឡាវដែលបងប្អូនខ្មែរយើងនឹងតែងតែឃើញថាឡាវមើលមើលឃើញក្នុងបណ្ដាញសង្គមហាក់ដូចជាកំពុងតែរួមដៃជាមួយថៃនឹងគឺមកស្អប់កម្ពុជាតាមការពិតគឺអត់ចឹងទេមានតែជនជាតិឡាវនៅក្នុងប្រទេសថៃប្រមាណពីរ បីនាក់ដែលថាគាត់នៅប្រទេសថៃយូរទៅដូចថាគាត់ចាក់ឫសជ្រៅចឹងណា។
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือหนุ่มเขมรที่ออกมาแสดงความคิดเห็น สำหรับผมนี่นะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องการเมือง มันคือจุดยืนมันคือสิทธิเสรีภาพ มันไม่ใช่ว่าคนลาวทุกคนที่จะเป็นแบบนั้น แน่นอนนะครับสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่กำลังมีปัญหากันเนี่ยมันคือเรื่องการเมือง คนลาวมันสามารถแสดงความคิดเห็น แสดงจุดยืนคือยืนข้างไทย สนับสนุนไทย มันก็ไม่ผิดนะครับถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมาย สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานนะครับแสดงความคิดเห็นยืนข้างไทยไม่ผิด นะครับ การเมืองคือความเห็นต่าง นะครับ ที่จะบอกว่าคนลาวที่ไปพิมพ์ไปคอมเมนต์นั่นนี่นะครับแน่นอนนะครับว่าสื่อสังคมออนไลน์ทุกวันนี้ ไม่ว่าไทยหรือลาวนะครับมันแทบมันแทบจะแยกกันไม่ออก บางทีเนี่ยคนที่ไปแสดงความคิดเห็น พิมพ์เป็นภาษาไทย บางทีก็ไม่ใช่คนไทยหมดทุกคน ก็เป็นคนลาวนี่แหละนะครับ บางคนเขาก็พิมพ์ภาษาลาว บางคนมัน มันไม่ถนัด หมายถึงว่าไอ้เครื่องปริ้นเครื่องอะไรต่างๆนะครับ อ่า การ การแสดงความคิดเห็นบางทีอาจจะไม่ถูกใจเขมร อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะ นะครับ เพราะคนลาวส่วนมากเนี่ยถ้าให้เลือกนะครับ ระหว่างเขมรกับไทย นี่ผมกล้าพูดเลยนะว่าคนลาวเลือกไทยแน่นอนนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงนะครับ ลาวกับเขมรเนี่ยครับ ไม่ได้มีการช่วยเหลือใดๆกันเลยนะครับ พูดถึงชาติพันธุ์มันก็คนละเชื้อชาตินะครับ อ่า รากเหง้าภาษาวัฒนธรรมค่อนข้างจะแตกต่างกันเป็นอย่างมาก อ่า แน่ แน่นอนนะครับว่าเวลาไทยมีปัญหา อันนี้หมายถึงประชาชนคนลาวเนี่ย อ่า ต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐในสปปลาว ฝ่าย ฝ่ายปกครองในลาวเนี่ยอาจจะถูกสอนมองว่าเออประเทศเขมรเนี่ย อ่า เป็นคน เป็นประเทศที่น่าเชื่อถือ หมายถึงน่าไว้ใจมากที่สุด ไม่ได้เอาเปรียบลาว ไม่ได้ดูถูกลาว ไม่ได้เหยียดลาวใดๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ในความเป็นจริงคือคนลาวเขามีความผูกพันกับคนไทย ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ แล้วคนลาวที่ไปอาศัยอยู่ในกัมพูชาก็แทบจะไม่มี เอามีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ สามารถนับคนได้ อ่า ทีนี้คือถ้ามาพูดถึงคนของ คนของลาวนะครับ ที่มาทำงานที่เมืองไทย ใช้ชีวิตนะครับ เข้าๆออกๆในแต่ละวันเนี่ยไปดูที่ด่านได้นะครับ วันหนึ่งไม่รู้กี่พัน เข้าๆออกๆนะครับ นี่คือหมายถึงความผูกพัน เขมรเนี่ยเข้าใจอยู่นะครับ เขมรเนี่ยพยายามที่จะดึงลาว อินฟูเขมรบางคนก็พยายามที่จะปั่นลาว ว่าคนลาวนี่ถูกคนไทยดูถูก ถูกคนไทยเหยียด ทำไมจะต้องไปเข้าข้างมัน ทำไมจะต้องไปเห็นดีเห็นงามกับมัน อันนี้คือกลุ่มของเขมรที่พยายามดึง ดึงลาวนะครับ แต่ตามที่ผมเห็นน้องๆคนลาวที่เมืองไทยนะ โดยเฉพาะคนลาวที่ทำงานที่กรุงเทพมหานครหรือใช้ชีวิตนะครับ ทุกคนแทบจะไม่เชื่อเขมร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อเขมรนะ เพราะว่าตามที่เขาเห็นเนี่ยพฤติกรรมของเขมรที่มีต่อไทย อ่า ค่อนข้างจะหยาบคายนะครับ อย่างเช่นเอาธงชาติไทยไปเผานะครับ เอารูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อ่า พระเจ้าอยู่หัวของไทย เอาไปจาบจ้วง เอาไปดูหมิ่น อ่า เอาเงินกีบ เอา เอาเงินบาทไทยเนี่ยไปฉีกนั่นนี่นะครับ อันนี้คือพฤติกรรมเขมรมันดูไม่น่ารัก อ่า ถ้าพูดในความเป็นจริงนะครับ ระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ย ตามที่จำความได้นะ แม้กระทั่งเกิดที่ประเทศลาวก็แล้วแต่สำหรับผมนะ ที่จำความได้ผมเห็นตั้งแต่ประเทศไทยช่วยเหลือกัมพูชามาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุนการเรียนการศึกษา ให้ที่ทำมาหากินอยู่ในเมืองไทยนะครับ แม้กระทั่งคนเขมรเข้ามาขอทานที่เมืองไทยนะครับ ก็จับส่งแล้วก็มาใหม่ ไม่ได้ใช้มา ไม่ได้ใช้มาตรการ ไม่ได้ใช้กฎหมายที่เด็ดขาดนะครับ คือประเทศไทยดีกับเขมรมาโดยตลอดสำหรับความคิดผมนะ อ่า ผมไม่เห็นว่าคน ไทยเนี่ยไปพึ่งพาเขมรในจุดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยมันก็เลยทำให้คนลาวที่เสพสื่อที่เห็นตามโซเชียลเนี่ย ส่วนมากก็จะเข้าข้างไทยซะส่วนมาก อันนี้อันนี้คือพูดถึงทางโซเชียลนะอ่ามันก็เลยทำให้หนุ่มเขมรคนนี้ไม่พอใจและคนเขมรบางคนบางทีตามที่เห็นตามโซเชียลนะครับ ก็ชอบเคลมอ่าเคลมวัฒนธรรมลาวบ้างเคลมผ้าถุงบ้างเคลมแคนบ้างเคลมเต้นบัสลบบ้าง คือเคลมเอาเพลงลาวเนี่ยนะครับอ่าไปไม่ให้ลิขสิทธิ์เออไม่ให้เคดุงเครดิตนะครับเขมรก็เอาไปแอบอ้าง บางคนก็บอกว่าเป็นของเขมรนะครับ บางทีทุกวันนี้คนรุ่นใหม่ในลาวเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยเชื่อเขมรด้วยซ้ำต่อให้การปลูกฝังจากโรงเรียนจะออกมาในรูปแบบไหน ก็แล้วแต่แต่คนรุ่นใหม่มันคิดได้ เพราะมันยืนเคียงข้างอ่ายืนข้างประเทศไทยมาตั้งแต่ไหนเกิดมาเราก็มาทำงานที่เมืองไทยทำมาหากินนะครับ นี่คือมันเป็นการซึมซับไปในตัวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าเชื่อที่สุด แล้วก็ให้ที่ทำมาหากินนะครับ ไม่ได้ไปทำงานที่เขมรแน่นอนสำหรับผมก็เหมือนกันนะครับ ถ้าให้เลือกนะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ผมก็เลือกไทยนะครับ เพราะเราเรียนที่ประเทศไทย เราเคยทำมาหากินที่เมืองไทยนะครับเขมรเรายังไม่เคยรู้ว่าในเขมรยังงานทำก็ยังแทบจะไม่มีด้วยซ้ำนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับสบายดีสวัสดีครับ